สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ก็มารีวิวสเปคคอมเคสตัวนี้เป็น AM06 หน้าเป็นเรียบๆอย่างนี้นะอ่ะโอเค สเปคตัวเครื่องเนี่ย CPU Intel Core i5 13500 14 Core 20 Thread Turbo 4.8 GHz RAM เป็น 16 GB DDR4 bus 3200 จาก HiSiMi M.2 NVMe ครับ จาก HiSiMi Read Speed 3,500 Meg 256 GB การ์ดจอ Zotac Gaming GeForce RTX 4060 เป็นตัว 8 GB อ่ะแล้ว Power Supply Xigmatek 700 วัตต์ 80 พัทไว้อยู่ในกล่องตรงนี้ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้ Gigabyte H610M ซิงค์ระบายความร้อนเป็น SAMA KA 600D มือหนึ่งทั้งหมดครับ เครื่องนี้ประกัน 3 ปีจบไปในงบ 28,380 บาท กราฟิก 2K นะ 2560คูณ140 ปรับเป็น Very High ทั้งหมดครับ สุดที่ X8 นะ ไปต่อไม่ได้แล้ว ชนได้ปะเอ้า ชน เอ้า โทษครับ โทษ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 เฟรมก็ทำไป100กว่ากว่าร้อยเศษเศษแรมกินไป 15 จิกแล้วก็อุณหภูมิสำหรับซิงค์ SAMA KA 600D 57 องศาโดยประมาณ CPU กินไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์การ์ดจอ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะประมาณนี้นะ 130 140 เฟรมโดยประมาณนะครับ แล้วก็เวลาเล่น story หรือเวลาที่อะไรเงี้ย สเปคนี้เอาอยู่แน่นอน Call of Duty Modern Warfare กราฟิกเป็น 2K 2560คูณ1440 Quality ปรับสุดที่ Extreme DLSS เป็น Performance 110 เฟรมโดยประมาณนะ อันนี้สุด Extreme DLSS Performance นะครับ แรมกินไป 10 จิก CPU 37 เปอร์ การ์ดจอ 70 กว่าเปอร์ แล้วก็อุณหภูมิ CPU นะ 50 กว่าองศา แล้วก็การ์ดจอ 60 กว่าองศาโดยประมาณนะครับ อ่ะ Modern Warfare 2 เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 100 เฟรมบวกลบ 110 เฟรมบ้างบางจังหวะอะไรเงี้ย
Okay.
อันนี้ Modern Warfare 2 นะ CPU ของตัวการ์ดจอ เอ้ย กูยิงได้แล้ว อ่ะ โอเค ลองพิจารณานะ ลองพิจารณาดู ตามนี้ Spider-Man ครับ 2560คูณ140 แล้วก็ DLSS ขอเป็น Performance นะครับ Preset เป็น Very High ครับ แล้วก็ Ray Tracing 3 ช่องตรงนี้เป็น Very High ทั้งหมด 80 เฟรมโดยประมาณครับ แรมกินไป
Okay.
12 จิก CPU กินไป 65%อู้ถือว่ากินเยอะนะ 14 core 20 thread ปาไป 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ์ดจอกินไปที่ประมาณสัก 70 CPU เนี่ย 60 องศาโดยเฉลี่ย ก็การ์ดจอก็ประมาณสัก 60 องศา ลื่นครับ เอาตรงๆเลย ลื่นสบายแล้ว คือถ้ามัน 60 เฟรมบวกก็จบเจ้าแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย อ่ะ โอเคนะ ตามนี้ ตามนี้ PUBG ต่อครับ 2K Ultra เดี๋ยวมาดูกัน ขั้นสูงครับ Ultra ทั้งหมดครับ พื้นฐาน 2560คูณ1440 ตรงนี้นี่คือ resolution เอ้า ไอ้ดิว มึงดูดิคนมีบุญเน่ยเข้ามาแม่งชนะเลย setting ให้ดูไปแล้วนะ 2K Ultra ทำไปที่ 80 เฟรม 90 เฟรม แรมกินอยู่ 10 จิก เฮ้ย โดนใครยิงวะ 90 เฟรมโดยเฉลี่ย 100 เฟรมมีแตะบ้าง อันนี้ยังไม่เดินนะ CPU 60 องศา การ์ดจอ 69 องศา การ์ดจอใช้งาน 98% CPU ใช้งาน 30%นะครับ อ่ะ ชนะอีกแกแม่งเอ้ยเทพเกิน Forza Horizon 5 ครับ 2560 คูณ 140 2K ครับ DLSS ขอดันเป็น Performance แล้วกัน กราฟิกครับ สุดทุกดอก 90 เฟรม แรมกิน 11 จิก CPU 58 60 องศา การ์ดจอ 62 องศา การ์ดจอทำงานประมาณสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วน CPU ทำงานสัก 40-50 เปอร์ อ่ะ อันนี้คือสุดที่ Extreme เฉลี่ยโดยประมาณสัก 80 เฟรม 90 เฟรมโดยประมาณ อันนี้แป๊ก อันนี้แป๊กอ้าวเฮียตกน้ำอ่ะ ประมาณนี้ ต่อไป Valorant Setting Video แล้วก็ Graphic Quality ตรงนี้ปรับเป็น High ทั้งหมด แล้วทุกอย่าง On ทั้งหมด 16x FXAA ก็คือสุดทุกดอกนะ แล้วก็ปรับเป็น 2K 2560คูณ140 ตามนี้นะจ๊ะ นี่นี่นี่ปืนเทพ ปืนเทพ แตก แตก 300 เฟรม โดยเฉลี่ย แรมกิน 9 จิก โดยประมาณ CPU ใช้ไป 22%ครับ ใช้น้อยนะ ส่วนการ์ดจอก็ 80-90 เปอร์ ตามนี้ อันนี้คือ Valo นะ อุ้ยแต่เล่นโดยเฉลี่ยจริง ๆ นะ อยู่ประมาณ 300 กว่า 200 ไปปลายๆตามจังหวะปะทะตามจังหวะเหลี่ยมต่างๆ นะครับ Ultra ทั้งหมดครับ Ray Tracing Quality ตรงนี้ปรับเป็น Ultra DLSS ปรับเป็น Balance ที่ 2K 2560คูณ1440 70 เฟรม 80 เฟรมในปราสาท แล้วก็แรมปาเข้าไปที่ 15.4 จิก CPU ใช้ไป 36%ครับ การ์ดจอ 83%อันนี้คือ Ultra นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ประมาณ 50 กว่าเฟรม 50 กว่าเฟรมนะ
Okay.
อันนี้ Ultra มาตีมอนให้ดู แต่ถ้า setting เป็นอย่างอื่น ลองดูนะ เหลือสัก medium ปรับกลาง 70 เฟรมครับ คุณผู้ชม การ์ดจอใช้งาน 80 เปอร์ 90 เปอร์ CPU 22 เปอร์ อุณหภูมิ CPU Sync SAMA KA 600D เย็นเจี๊ยบ 50 กว่าองศา การ์ดจอ 70 องศาโดยประมาณครับ แรมกินไป 12 จิก เกมต่อไป FC 24 Display Configuration กับ 2560คูณ140 แล้วปรับเป็น Ultra ทั้งหมด 3 ช่องตรงนี้ โอ้วาสนามัน อุ้ยอุ้ยดูแม่งสไลด์ 108 เฟรมครับ ตอนนี้ ไหนมึงเจ๋งนักใช่ไหม เจ๋งนักใช่ frame rate อยู่มุมนี้ ตอนนี้ 127 เฟรม 128 เฟรม สวย ปัน โอ้โหแล้วไซส์ก้อยไปอย่างนี้ครับ แม่ตายห่าเลยอย่างนี้ ดูดิ ดูดิ นี่ติดไซส์ก้อยนิดนึงครับ เอาคืนได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ครับ ซัดโอ้โหจบ ไม่อยากหัวร้อน 28,380 บาท ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ตามนี้ฝากเรื่องบริการไว้ด้วย แล้วก็ฝาก BOSS PC ไว้ด้วย วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ